วันนี้เรามาลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี กับท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะคะ ไปดูกันตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลยค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเราก็นำเสนอเรื่องราวของมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีกันเป็นระยะนะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมฝากคำถามมาใต้คลิปตลอดเลยค่ะ หลากหลายคำถามวันนี้รับรองว่าได้ทราบคำตอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าทีมงานของเราตามท่านอธิบดีกรมทางหลวงคุณสราวุธทรงศิวิไลลงพื้นที่ตรวจงานต้นทางปลายทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ และดิฉันก็นำคำถามที่คุณผู้ชมฝากถามมาฝากถามท่านอธิบดีต่อด้วย เพราะฉะนั้นรับรองว่าได้ทราบคำตอบแน่นอนค่ะ และเราจะเป็นเริ่มกันที่จุดแรกบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านบางใหญ่ค่ะ
วันนี้ก็มาดูมาตรวจงานนะครับที่มอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี เส้นนี้ก็ 96 กิโลเมตรนะครับ ก็เริ่มต้นที่บางใหญ่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ก็ผ่าน 3 จังหวัดหลักๆนะครับ แต่ก็จะมีแตะที่ราชบุรีนะครับตรงอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็เป็นแนวที่มอเตอร์เวย์ผ่าน อย่างวันนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่ลงนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เรายืนตรงนี้จริงๆเป็นตอน2นะครับ แต่ตอน 1 กับตอน2เนี่ยอยู่ติดกันนะฮะ โครงการตอน 1 กับตอน 2 ที่เริ่มนะครับ ก็คือทิศทางนะครับ ก็จะรองรับรถถนนกาญจนาภิเษกนะครับ กับรองรับรถถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นจุดแรก ซึ่งจุดนี้เนี่ยการจราจรเนี่ยหนาแน่น ช่วงของการก่อสร้างตอน 1 ตอน2เนี่ยก็ถือว่ายากที่สุดเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่มันก็ต้องมีการทำอยู่บนถนนเส้นเดิม ก็คือเส้นรัตนาธิเบศร์นะครับกับเส้นกาญจนาภิเษกนะครับลักษณะของการทำโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำสะพานขนาดใหญ่นะครับข้ามแยกที่ต่างระดับบางใหญ่นะครับเพื่อจะมุ่งสู่ทางทิศตะวันตกหรือเป็นการเชื่อมต่อรถกับวงแหวนด้านตะวันตกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่มาจากทางอีสานนะครับจากทางเหนือนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเข้าในเมืองนะครับจะได้ออกไปทางภาคตะวันตกในเรื่องของการขนส่งสินค้าเรื่องโลจิสติกหรือแม้แต่การเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นเส้นทางเลือกเส้นทางหนึ่งนะฮะแล้วก็มีจุดขึ้นลงนะครับที่เป็นด่านนะครับนี่จะเป็นด่านบางใหญ่ด่านบางใหญ่ก็จะเถิบไปอีกหน้าผมนี่ประมาณสัก500 เมตรนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ก่อสร้างด่านบางใหญ่ซึ่งเป็นด่านแรกในจำนวน8ด่านนะครับที่ทำเดี๋ยวเราก็คงจะทยอยนะครับดูจนครบวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะดูตั้งแต่ตอน1ตอน2นะครับจนไปจบครบโครงการนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเส้นนี้ก็แบ่งเป็น25ตอนนะครับก็เป็นจุดแรกที่มาครับ
จากบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านบางใหญ่ตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นงานของตอน 1 และตอน 2 เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ เราก็ผ่านโครงการก่อสร้างตอน 3 นะคะ ตรงนี้ก็นำภาพมาฝากกันเป็นประจำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้ามมาถึงตอน 4 นะคะ ส่วนบริเวณนี้คืองานของตอน 5 ค่ะ และบริเวณนี้คือตอน 6 นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูพื้นที่ตรงนี้กับท่านอธิบดีกรมทางหลวงกันเลยค่ะ
มาต่อที่ตอน 3 ตอน 4 ตอน 5 นะครับ ก็บางใหญ่นะครับ พุทธมณฑลนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ตอน 6 นะครับ ก็คือที่นครชัยศรีนะฮะ ก็ตอน 3 ตอน 4 ตอน 5 ก็ได้ดูความคืบหน้าโครงการนะครับ ก็คืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ตอนนี้ก็ตอน 6 นะครับ ตอนนี้ก็ไฮไลท์นะครับ ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ ซึ่งความยาวก็ 1,528 เมตรนะครับ หรือประมาณกิโลครึ่งนะครับ สภาพที่เห็นนะครับก็แล้วเสร็จ 100% นะฮะ ความเรียบของผิวก็ถือว่าเรียบมากนะครับ เรียบมาก แล้วก็ทิวทัศน์นะครับ อากาศก็ปลอดโปร่งนะครับ ทิวทัศน์สวยงาม เห็นวิวของแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นสะพานนครชัยศรีนะฮะ ประมาณสัก 1 กิโลเมตรนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นสถานที่บริการทางหลวงนะครับ หรือเป็น service area ซึ่งก็เป็น site เรียกว่า site ขนาดกลางนะครับ เรียกว่าสถานที่บริการทางหลวงนครชัยศรีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักริมทางจุดแรกนะครับ ก็คนก็จะได้มีการพักผ่อนนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีทั้งร้านค้านะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีสถานที่บริการน้ำมันนะครับ แล้วพอลงสะพานไปนะครับ ไปทางนี้ก็ประมาณสัก 2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเจอด่านนะครับ เรียกว่าเป็นด่านนครชัยศรีซึ่งเป็นด่านที่2นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะไปครบ นะครับ จนสุดปลายทางนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
จากตอน 6 บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ เราเดินทางกันต่อนะคะ ผ่านโครงการก่อสร้างตอน 7 และบริเวณนี้คือตอน 8 ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปจอดรถกันสักครู่บริเวณตอน 9 เพราะว่าตรงนั้นก็มีความน่าสนใจ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากท่านอธิบดีกรมทางหลวงเลยค่ะ
ครับก็จากสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ ตอนนั้นก็เป็นตอนที่6นะครับ แล้วก็ผ่านตอน 7 ตอน 8 ตอน 7 ก็จะมีด่านนะครับ เป็นด่านเรียกว่าด่านนครชัยศรีเป็นด่านที่2นะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ตอน 9 ก็ยังอยู่ในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็น interchange ใหญ่ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่นะเกือบ50 ไร่นะครับคำว่า interchange ก็หมายถึงว่าจะมีเขาเรียกว่าจะเป็นทางแยกขนาดใหญ่นะครับ อย่างทิศทางนี้เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะไปสู่เขาเรียกว่าจะไปต่อกับมอเตอร์เวย์อีกเส้นหนึ่งนะครับ เรียกว่า M8 นะครับ หรือเส้นนครปฐมชะอำนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งนะครับ จากนี้ไปประมาณ 10 กิโลเมตร ทิศทางนี้ก็ไปลงภาคใต้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราเห็นก็เรามาจากบางใหญ่นะครับตอน 7 ตอน 8 นะครับนี่ไปทางบางใหญ่ ส่วนตรงนี้ไปก็จะไปกาญจนบุรีนะครับก็จะเป็นตอนที่ต่อไปนะครับตรงนี้ก็อีกเส้นหนึ่งที่สำคัญนะครับว่าในอนาคตก็จะมีมอเตอร์เวย์อีกเส้นหนึ่งนะครับเรียกว่า M52 นะครับก็คือสุพรรณชัยนาทนะครับตรงนี้ก็เลยมีการเตรียมพื้นที่รองรับไว้ว่าในอนาคตถ้ามีการสร้างมอเตอร์เวย์ตรงนี้นะครับก็เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วโครงการตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางจากตรงนี้เรียกว่าขึ้นสู่ทางภาคกลางตอนบนเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ตอน 9 นะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปตอน 10 นะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็จะแวะไปที่ตอน 24 25 การแบ่งตอนนี้นะครับ เราจะแบ่งตอนตาม main line ตั้งแต่ตอน1นะครับมาเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงปลายทาง ส่วนตรงนี้เรียกว่าเป็น spur line นะครับ ก็เลยเป็นตอน 24 25 นะครับ ซึ่งก็จะไปต่อกับเส้น M8 นะครับ หรือนครปฐมชะอำก็เป็นเส้นทางลงใต้ที่สำคัญเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดเส้นทาง M8 นครปฐมชะอำเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึงนะครับในรายละเอียดครับ
อย่างที่ท่านอธิบดีกรมทางหลวงบอกนะคะ เรายังไม่ไปเส้นทางสายหลักค่ะ จากตอน 9 เดี๋ยวเราแยกไปตรงทางแยกนะคะ เพื่อที่จะไปดูโครงการก่อสร้างตอนที่ 24 และ 25 ค่ะ
ครับก็จากตอน 9 นะครับเราก็ถ้าดูจากแผนที่เราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับเพื่อจะเรียกว่าเป็นอยู่ใน spur line นะครับก็จะเข้าอยู่ในตอนที่เรียกว่าตอน 24 กับตอน 25 นะครับซึ่งก็จะตรงนี้ก็ตะกี้เราผ่านตอน 24 มา ก็จะเป็นลักษณะเป็นการก่อสร้างทางเป็นสะพานนะครับข้ามถนนเพชรเกษมนะครับก็มาสู่ตอนที่ 25 ตรงนี้ก็จะมี เป็นด่านนะครับเรียกว่าด่านศีรษะทองนะครับความสำคัญของจุดนี้คือว่าในอนาคตนะครับเราจะมีการทำเส้นทางมอเตอร์เวย์อีกเส้นหนึ่งนะครับเรียกว่า M8 นครปฐมชะอำนะครับซึ่งเส้นนี้เนี่ยถ้าเส้นนี้ทำเสร็จนะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อโครงข่ายลงทางใต้ที่สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าเส้น M81 เนี่ยหลักๆคือไปทางตะวันตกแต่จะมี spur line ทำไว้นะครับเพื่อลงใต้ก็จะมาต่อกับ M8 นครปฐมชะอำนะครับนครปฐมชะอำนะครับความคืบหน้าตอนนี้นะครับการออกแบบรายละเอียดออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม EIA เนี่ยผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมมาแล้วในปี 2555 นะครับแต่เนื่องจากว่าผ่านมานานแล้วก็เลยมีการเรียกว่าทบทวน EIA นะครับก็เหมือนกับว่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่เปลี่ยนไปนะครับทางกรมทางก็ได้ศึกษา EIA เสร็จนะครับก็ได้ส่งไปที่ทางคณะผู้ชำนาญการนะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเราคาดว่า EIA นะครับฉบับนี้ก็เหมือนกับเป็นการปรับปรุงนะครับก็น่าจะผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยภายในปีนี้ในส่วนของเรื่องของการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับก็จะดำเนินการควบคู่กันไปนะครับ ระยะทางเส้นนครปฐมชะอำเนี่ยถ้านับความยาวนะครับจะเรียกว่า109กิโลก็ได้นะครับหรือ119กิโลก็ได้นะครับต่อจากจุดนี้นะครับคือตอนที่25ของบางใหญ่การนะครับก็ไปอีกประมาณ10กิโลนะครับก็จะไปเชื่อมกับอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งจะมาจากนะครับทางแยกที่ สาย 338 นะครับบางกอกน้อยนครชัยศรีนะครับหรือบรมราชชนนีนี่นะครับก็จะมาชนกับสาย4ถนนเพชรเกษมนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆของเส้น M8 นครปฐมชะอำนะครับระยะทางนะครับจากจุดต่อปลายนี้นะครับไปจนถึงปากท่อนะครับเรียกถึงปากท่อแล้วกันก็ระยะทางประมาณ72 กิโลนะครับจากปากท่อไปจนถึงชะอำนะครับอีกประมาณ47 กิโลถ้ารวมแล้วก็ประมาณ119 กิโลโครงการรูปแบบการลงทุนนะครับทางกรมทางหลวงได้มีการนำเสนอไปที่กระทรวงแล้วก็ได้ส่งไปที่ทางสคลนะครับแล้วก็เข้าบอร์ด PPP นะครับก็มีการพิจารณาแล้วนะครับเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วมติของทางบอร์ด PPP ก็ให้เรามีการทบทวนรูปแบบนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเส้นทางนี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงโซนตั้งแต่ปากท่อไปจนถึงชะอำเนี่ยนะครับประมาณ40กว่ากิโลเนี่ยก็จะผ่านทั้งเขาย้อยผ่านทางเพชรบุรีนะครับผ่านทางอำเภอบ้านลาดนะครับจนไปถึงปลายทางนะครับที่ท่ายางนะครับก็ยังมีประเด็นในเรื่องของแนวเส้นทางหรือผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับทางวิถีชาวบ้านนะครับก็กรมทางก็จะมีการทบทวนรูปแบบนะครับว่าจะเป็นยังไงรวมถึงการลงไปเป็นการมีส่วนร่วมเราก็ลงไปหลายรอบแล้วนะครับมีการเยียวยาผลกระทบต่างๆนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ยังอยากจะให้เรามีการทบทวนเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของเส้นนี้นะครับว่าก็เลยจะมีการดำเนินการเนี่ยอย่างน้อยก็แบ่งเป็น2เฟสนะครับก็คือระยะแรกนะครับเฟสแรกก็คือจากนครชัยศรีไปถึงปากท่อระยะทางรวม spur line ด้วยเนี่ยก็ประมาณ72 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ก็จะมีการดำเนินการก่อนส่วนจากปากท่อไปชะอำเนี่ยถ้ามีการเรียกว่ามีการทบทวนนะครับรูปแบบแนวเส้นทาง หรือออกแบบเพื่อลดผลกระทบชาวบ้านนะครับได้นะครับก็จะดำเนินการต่อเป็นระยะที่2นะครับจากปากท่อไปชะอำนะครับโครงการนี้เนี่ยเราคาดว่าการทบทวนนะครับในเรื่องของรูปแบบการลงทุนนะครับหรือการที่จะแบ่งเป็น2เฟสเนี่ยภายในปีนี้นี่น่าจะได้คำตอบนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มกระบวนการในการที่จะ คัดเลือกนะครับผู้ที่จะมาร่วมทุน PPP นะครับได้ภายในปี 66 นะครับการก่อสร้างก็คาดว่าจะเริ่มประมาณสักปลายปี 66 นะครับก่อสร้างก็ประมาณ3ปีก็ปี 69 เพราะฉะนั้นถ้าเส้นทางตรงนี้ทำเสร็จอย่างน้อยช่วงนครชัยศรีถึงปากท่อเสร็จเนี่ยการที่เส้นทางที่จะลงใต้นะครับก็จะสมบูรณ์แบบนะครับก็จะไปเชื่อมกับเส้นตรงปากท่อเพื่อเข้าสู่ถนนเพชรเกษมนะครับนอกจากนี้เนี่ยตรงแยกปากท่อนะครับก็จะมีอีกโครงการหนึ่งนะครับเราจะมีถนนเส้นแนวใหม่เขาเรียกว่าทะลวงจาก3แยกปากท่อให้เป็น4แยกนะครับเพื่อจะได้เป็นเส้นทางเป็นทางเลือกอีกเส้นทางหนึ่งเป็นแนวเรียกเป็นแนวสำรองกรณีที่เส้นทางสายลงใต้มีปัญหานะครับก็จะไปทางหนองยาป้องซึ่งกรมทางหลวงก็ได้มีการออกแบบนะครับปีนี้นะครับคาดว่าการก่อตั้งงบประมาณก่อสร้างก็น่าจะเป็นปีหน้าครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ดูตอน 25 นะครับ 25 ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้ากลับเข้าไปตรงเส้น main line นะครับซึ่งตะกี้เรามาจากทางตอนที่ 9 เดี๋ยวเราก็จะไปตอน 10 นะครับจนไปถึงปลายทางของเส้น main line คือตอนที่ 23 ครับ
จากบริเวณโครงการก่อสร้างตอนที่ 25 ซึ่งเป็นช่วงปลายของ spur line ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราเคยนำเสนอเป็นประจำว่าอนาคตจะเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ในอนาคตนั่นคือมอเตอร์เวย์หมายเลข 8 สายนครปฐมชะอำที่ผ่านมาคุณผู้ชมฝากถามมาเยอะมากว่ามอเตอร์เวย์นครปฐมชะอำคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้คำตอบจากท่านอธิบดีกรมทางหลวงก็คงจะกระจ่างแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ฝากถามกันมาค่ะ และจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อไปที่เส้นทางสายหลัก เราจะผ่านสัญญาที่ 10 11 12 13 และเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งที่สัญญาที่ 14 ค่ะ
ครับจากตอนที่ 25 ก็กลับมาสู่เส้นทางสายหลักนะครับ ก็เข้ามาสู่ตอน 10 นะครับ ตอน 10 ก็ยังอยู่ในอำเภอนครชัยศรี นี่ที่เราวิ่งผ่านมาก็เป็นตอน 10 นะครับ 11 12 13 ตอนนี้อยู่คือตอนที่ 14 ก็ทั้ง 4 ตอนที่ว่าเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ 11 ถึงตอนที่ 14 ก็อยู่ในอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ ซึ่งตอนที่ 11 ก็จะมีด่านนะครับ เป็นด่านนครปฐม ฝั่งตะวันออกนะครับ ผลงานความคืบหน้านะครับ ทั้งตอน 10 11 12 3 ก็ผลงานคืบหน้าเนี่ยคืบหน้าไปมากนะครับ พอตอน 13 เนี่ยก็จะมีอีกด่านหนึ่งนะครับ เรียกว่าด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะครับสองด่านนี้เนี่ยนะครับด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกเนี่ยจะรองรับการเดินทางนะครับของคนฝั่งอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ ส่วนฝั่งตะวันตกนะครับก็จะรองรับนะครับประชาชนที่เดินทางฝั่งอำเภอกำแพงแสนนะฮะสองด่านนี้ก็เป็นด่านที่รองรับการเดินทางนะครับ ช่วงนครปฐมทั้งกำแพงแสนนครปฐมเนี่ยได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ตอนนี้ก็ตอนที่ 14 ตอนที่ 14 เนี่ยนะครับจะเป็นอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ ซึ่งจุดนี้ตอนที่ 14 นะครับก็จะมีสถานที่บริการทางหลวงนครปฐมนะครับ ซึ่งเป็นที่พักริมทางเนี่ยแห่งที่2นะครับของเส้นทางเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ประชาชนก็จะได้มีการพักผ่อนนะครับ มีทั้งร้านค้านะครับ มีสถานบริการน้ำมันนะครับ ที่จอดรถจะอำนวยความสะดวกนะครับ เป็นการพักผ่อนความไม่ล้าในการเดินทาง ก็เนี่ยครับก็อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่พักริมทางนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ คนก็จะได้เป็นความสะดวกเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ การออกแบบเส้นทางเส้นนี้นะครับ ก็จากบางใหญ่มาจนถึงตอนที่ 14 เนี่ยช่องจราจรจะเป็น 6 ช่องจราจร ก็คือ 3 ช่องจราจรขาไป 3 ช่องจราจรขากลับนะครับ จากจุดนี้ไปนะครับช่องจราจรเนี่ยจะลดลงนะครับเหลือ 4 ช่องจราจร ก็คือขาไป 2 ช่องจราจรขากลับ 2 ช่องจราจรนะครับ ตรงนี้ก็มี 2 สาเหตุนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าเป็นช่วงปลายทางนะครับ ปริมาณการจราจรการเดินทางเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับน้อยลง แต่เราก็มีการเวนคืนนะครับพื้นที่นะครับเผื่อไว้นะครับสำหรับที่จะมีการขยายในอนาคต ถ้าสังเกตเดี๋ยวพอเราเดินทางต่อไปนะครับตอนที่ 15 16 17 จนถึงช่วงปลายทาง ช่วงที่เป็นสะพาน เราก็จะมีการขยายนะครับขยายสะพานเนี่ยเพื่อรองรับนะครับในการที่จะขยายเป็น 6 ช่องจราจรในอนาคตครับ ครับเดี๋ยวเราก็เดินหน้านะครับตามเส้นทางนะครับ ไปอีกทีนะครับที่จุดปลายทางที่ตอนที่ 23 ครับ
จากสัญญาที่ 14 นะคะ เรานั่งรถกันยาวเลยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศกันโดยตลอดนะคะ เราก็ผ่านสัญญาที่ 15 และบริเวณนี้คือสัญญาที่ 16 ค่ะ ส่วนตรงนี้คือสัญญาที่ 17 นะคะ และเราก็เดินหน้ากันต่อค่ะ ผ่านสัญญาที่ 18 สัญญาที่ 19 สัญญาที่ 20 21 22 ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งบริเวณปลายทางค่ะ สัญญาที่ 23 ตรงนี้เลยค่ะ
ตะกี้ก็จากตอนที่ 14 นะครับอำเภอเมืองนครปฐมมาก็ได้ผ่านตอนที่ 15 ก็ยังเป็นอำเภอเมืองนครปฐมอยู่นะครับก็เข้าสู่ตอนที่ 16 17คราวนี้ 16 17เนี่ยก็จะเป็นในช่วงของช่วงที่จะต่อที่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีนะครับก็ก้ำกึ่งนะครับแล้วก็ตอนที่ 17 ก็จะเป็นอำเภอบ้านโป่งกับอำเภอท่ามะกานะครับก็จะเข้าสู่กาญจนบุรีในตอนที่ 17 ที่เราผ่านมาตะกี้ตอนที่ 17เนี่ยจะเห็นสะพานนะครับเราก็ได้มีการขยายสะพานเนี่ยรองรับเพื่อจะรองรับการขยายเส้นทางนี้ 2 ช่องนะครับให้เป็น 3 ช่องจราจรนะครับก็ถ้ารวม 2 ข้างก็เป็น 6 ช่องจราจรก็ดูจากปริมาณจราจรนะครับหรือรถบรรทุกมากน้อยแค่ไหนก็จะมีการขยายเพราะฉะนั้นบางส่วนที่เป็นสะพานขนาดใหญ่เนี่ยไหนๆเรามีการก่อสร้างแล้วเราก็มีการทำเผื่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจะมีการทำทีหลังก็จะมีการทำที่ค่อนข้างยากนะครับ ในตอนที่ 17 นี่นะครับก็จะมีด่านท่ามะกานะครับก็เป็นด่านเรียกว่าเป็นด่านเราผ่านมาหลายด่านแล้วนะครับก็ด่านท่ามะกาก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับที่เป็นรูปแบบของด่านในมอเตอร์เวย์เส้นนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นด่านแบบไร้ไม้กั้นนะครับก็อย่างที่ได้เรียนแล้วว่าก็จะเป็นระบบ Multi-Lane Free Flow ใช้ AI นะครับในการที่เป็นระบบการเก็บเงินนะครับแล้วก็หรือเราเรียกว่าระบบ M-Flow นะครับที่เราใช้อยู่จากตอนที่ 17 นะครับมาตอนที่ 18 แล้วก็ 19ครับสำหรับตอนที่ 19 ก็จะมีเป็นจุดพักรถนะครับเรียกว่าจุดพักรถท่ามะกาพอผ่านตอนที่ 19 นะครับก็เข้าสู่ตอนที่ 20 21 22 23 ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตอนที่ 23 ก็ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับตอนที่ 20 21 22 23 ตอนนี้การก่อสร้างเนี่ยแล้วเสร็จ 100% นะครับ 100% ก็สภาพเส้นทางที่ดูนะครับความพร้อมทุกอย่างก็ทำได้เรียบร้อยมากนะครับเส้นทางมีความเรียบนะครับก็ต้องบอกว่าวิ่งมาตั้งแต่ช่วงต้นทางเส้นทางไหนที่มีการปูผิวลาดยางแล้วเนี่ยความเรียบนี่ต้องยอมรับว่าเส้นนี้นะครับว่าน่าจะเป็นเส้นทางเส้นหนึ่งนะครับที่มีความเรียบมากที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับตอนที่ 20 ก็ยังเป็นอำเภอท่ามะกานะครับเราจะก็ยังมีด่านอีกด่านหนึ่งนะครับแต่ชื่อเรียกว่าเป็นด่านท่าม่วงเพราะว่าเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอท่ามะกากับอำเภอท่าม่วงนะครับพอตอนที่ 21 22 นี่เข้าสู่อำเภอท่าม่วงแล้วนะครับรวมถึงตอนที่ 23 เป็นช่วงของปลายทาง ด้านหลังผมนี่นะครับก็จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับเรียกชื่อว่าเป็นด่านกาญจนบุรีนะครับทั้งหมดก็จะเป็น8ด่านวันนี้เราก็มาครบทั้ง8ด่านด่านกาญจนบุรีก็เป็นด่านสุดท้ายนะครับเส้นทางเส้นนี้สุดปลายทางนะครับก็จะไปตัดกับทางหลวงหมายเลข324ซึ่งถ้าไปทางซ้าย ก็จะเข้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจากจุดนี้ก็ห่างจากกาญจนบุรีก็ประมาณ10กิโลเมตรนะครับถ้าไปทางขวาก็จะเข้าเป็นอำเภอพนมทวนนะครับไปทางอู่ทองนะครับเข้าไปทางสุพรรณบุรีนะครับสำหรับภาพรวมๆนะครับของมอเตอร์เวย์ M81 ที่เรามาดูวันนี้นะครับก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็ได้มาทุกตอนนะครับความคืบหน้าก็เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ย4ตอนนะครับคิดว่าปี 65 นะครับน่าจะมีหลายสัญญาที่จะแล้วเสร็จ 100% นะครับและความคืบหน้าตอนอื่นๆก็เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับงานก่อสร้างงานโยธานะครับผมมีความมั่นใจว่าจะแล้วเสร็จนะครับภายในปี 2566 นะครับแล้วก็งานระบบนะครับก็เริ่มดำเนินการแล้วก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าช่วงตอนที่ 20 ถึงตอนที่ 23 นะครับก็แล้วเสร็จแล้วนะครับมีโอกาสจะเปิดให้ใช้ไหมนะครับวันนี้สภาพทางก็ 100% นะครับแต่เนื่องจากว่าการที่จะให้ประชาชนเปิดให้ประชาชนใช้เพราะเส้นมอเตอร์เวย์ถ้าเปิดใช้จริงๆนะครับก็ไม่มีการปิดก็จะเปิดใช้ตลอดความปลอดภัยในสูงสุดเพราะช่วงระหว่างที่ทั้ง 25 ตอนยังไม่เสร็จนะครับว่าจะเปิดให้ใช้ได้ไหมจากการที่ผมได้ตรวจสอบเส้นทางมาดูนะครับก็คิดว่านะครับว่าเส้นทางเส้นนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะเปิดให้ประชาชนใช้นะครับในบางช่วงนะครับก็เรื่องนี้ก็ทางเราคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องความปลอดภัยประชาชนที่มาใช้ก็คิดว่าในการเปิดให้ใช้ก็ต้องมีการหารือนะครับดูทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็นำเสนอไปที่กระทรวงคมนาคมนะครับถ้าทุกอย่างนะครับพร้อมนะครับเราก็พร้อมเปิดให้บริการพูดถึงเส้นนี้นะครับการลงทุนเนี่ยโดยงบประมาณนะครับก่อสร้างงานโยธาส่วนงานระบบเนี่ยเป็นการร่วมระหว่างเอกชนกับภาครัฐหรือเรียกว่า PPP นะครับก็เป็นงาน O&M นะครับมีการดำเนินงานแล้วก็เรียกกับระบบซ่อมบำรุงรักษาซึ่งก็ได้มีการลงนามในสัญญานะครับได้แก่กลุ่ม BGSR ซึ่งคาดว่างาน O&M นะครับจะเริ่มลงมือได้เห็นนะครับในการวางระบบนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่จะมีนะครับก็น่าจะประมาณสักช่วงเดือนมีนาคมก็ประมาณเดือนหน้านะครับบริเวณด่านเราจะใช้เทคโนโลยี AI นะครับก็เป็นตามนโยบายนะครับของทางกระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับก็จะเป็นระบบไร้ไม้กั้น M4 นะครับเส้นทางเส้นนี้ความยาวนะครับก็ 96 กิโลเมตรนะครับสภาพเส้นทางเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับสูงสุดเพราะว่ามีการควบคุมการเข้าออกนะครับระบบความปลอดภัย safety ต่างๆเนี่ย 100% นะฮะความเร็วที่ใช้นะครับเส้นทางเส้นนี้ก็จะประกาศให้ใช้ความเร็วที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางนะครับจากบางใหญ่มาจนถึงจุดนี้นะครับกาญจนบุรีเนี่ยใช้เวลานะครับไม่เกิน 50 นาทีครับคราวนี้สำหรับโครงการมอเตอร์เวย์ M81 เนี่ยถือว่าเป็นโครงการใหญ่และก็เป็นทางเส้นทางแนวใหม่การที่ตัดผ่านนะครับพื้นที่ที่เป็นชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการเรียกว่าให้ ให้ความสะดวกนะครับกับประชาชนในบางพื้นที่ที่มอเตอร์เวย์ตัดผ่านนะครับอย่างเช่นจะเห็นลักษณะที่เรามีทางลอดนะครับเป็น underpass นะครับเพื่อจะให้สองฝั่งชุมชนที่มอเตอร์เวย์ตัดผ่านเนี่ยสามารถยังเชื่อมกันได้อยู่นะครับหรือเป็น overpass เป็นสะพานข้ามนะครับทำนองเดียวกันก็มีเรียกว่าเป็นทางบริการนะครับเรียกว่าเป็น service road นะครับคู่ขนานกับมอเตอร์เวย์แล้วก็ทำอยู่ในหลาย ๆ ช่วง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่ยังใช้ชีวิตนะครับการเดินทางนะครับได้ตามปกติครับก็สำหรับการเปิดให้บริการนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเช็คความคืบหน้าก็ผลงานภาพรวมนะครับทั้ง 25 ตอนนะครับก็ประมาณกว่า 70% ละ ก็ไม่เกินปลายปี 2566 นี่งานโยธานะครับ และงาน O&M ก็เข้ามาเริ่มดำเนินการแล้ว เส้นทางเส้นนี้เนี่ยนะครับก็จะเปิดใช้นะครับแบบเต็มรูปแบบนะครับภายในปลายปี 2566 นะครับก็จะพยายามทำให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับกับประชาชนนะครับในช่วงของการเข้าสู่ปีพ.ศ. 2567
วันนี้การมาลงพื้นที่กับคณะของท่านอธิบดีกรมทางหลวงในการตรวจงานโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี นอกจากเราจะได้ทราบความคืบหน้าของโครงการตรงนี้กันแล้วนะคะ หลายคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามมาวันนี้ได้คำตอบครบเลยนะคะ ทั้งเรื่องความคืบหน้าช่วงที่จะไปต่อกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 8 นครปฐมชะอำ รวมถึงช่วงที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ 4 ตอนจะเปิดให้ใช้ก่อนหรือเปล่า และสำคัญที่สุดคือจะได้ใช้บริการกันเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอธิบดีกรมทางหลวงให้คำตอบเราแล้วนะคะ ประมาณปลายปี 2566 ค่ะ นี่ก็เรียกว่าเป็นคำตอบทั้งหมดที่คุณผู้ชมอยากจะทราบกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ และวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมทางหลวงคุณสราวุธทรงศิวิไลนะคะ ที่พาเราชมพื้นที่ต้นทางปลายทาง แล้วก็มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามชมนะคะ วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ